ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 20 คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 9 ไร่ โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2478 โดยมีนายอู เรืองนิยม และนายเพชร น้ำนวล โดยอาศัยศาลาการเปรียญวัดท่าทรายเป็นที่เล่าเรียน วันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2475 กระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติให้เป็นสถานที่จัดการศึกษา และได้จัดสรรงบประมาณจากทางราชการ โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลทองหลาง ท่าทราย พ.ศ. 2483 นายปัง นางเคลื่อน ธรรมปัญญา ได้บริจาคทรัพย์ในการก่อสร้างอาคารเรียนแบบป.2 จำนวนหนึ่งหลัง พร้อมเปลี่ยนชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลทองหลาง 2 ท่าทราย ต่อมาเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2495 ได้กำหนดทะเบียนอาคารเรียนที่ 1 พร้อมใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน 5 คน มีนักเรียนตามข้อมูล DMC ณ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 จำนวน 20 คน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์มีห้องสมุด มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสวดมนต์ ห้องพยาบาล ห้องประชุม อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬา ที่พร้อมรองรับทุกการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์มุ่งมั่นจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นเด็กดี มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชื่อเสียงการกีฬา ก้าวหน้าวิชาการ สืบสานประเพณีไทย สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ส่งเสริมความก้าวหน้าครู บริหารคู่ชุมชน การประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ผู้เรียนมีการเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนัก ส่วนสูง และรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐาน สามารถใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตาประสานกัน มีสุขนิสัยที่ดี เหมาะสมตามวัย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลายชนิด และรักษาความปลอดภัยตนเองและผู้อื่น มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพทีละคำได้ มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เหมาะสมตามวัย ตามลำดับขั้นพัฒนาการผู้เรียน ผู้เรียนมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้อย่างเหมาะสมตามวัย มีค่านิยมที่พึงประสงค์ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษาจัดให้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในภายนอก ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีการพัฒนาทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย มีสวัสดิภาพและความปลอดภัย และมีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมาย ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ มีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาปฐมวัย และแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินงานตามแผน ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด มีการกำกับติดตาม ตามการดำเนินงานตามแผน โดยมีการนำผลการประเมินภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอก ครั้งก่อนมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตามข้อเสนอแนะ อย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงาน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการการจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ครูมาปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีการพัฒนาตนเองในวิชาชีพ เพิ่มเติมความรู้อยู่เสมอ ทั้งระบบออนไลน์และออนไซต์ มีการนิเทศ ภาคเรียนละ1ครั้ง และประเมินการปฏิบัติงานของครู โดยการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ต่อไป และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย สถานศึกษาจัดให้มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ ของเล่น ที่ปลอดภัยสำหรับใช้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามการพัฒนาการของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่นให้มีความปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายใน ภายนอกห้องเรียน และบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกเสมอ มีการจัดอาหารที่มีโภชนาการที่ดี สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ ตรวจและติดตาม เฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เฝ้าระวังการเกิดอุบัติเหตุ การซักซ้อมความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินงานทุกด้าน มีการพิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคล แลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง เพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือกับนักเรียน ให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ ในการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยน เรียนรู้การดำเนินงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพเพื่อการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย สถานศึกษามีหลักสูตรประถมศึกษา สอดคล้องกับการศึกษาปฐมวัย มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการทุกด้านของเด็ก มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย ความสนใจ ความสามารถที่เหมาะสมกับวัย ความแตกต่างระหว่างบุคคล บริบทสังคม และวัฒนธรรม รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ครบทุกด้าน การส่งเสริมเจตคติที่ดี และคุณลักษณะที่เหมาะสมกับวัย และพัฒนาการของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์จากการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ไขปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และทั้งนี้ โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละวิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2566 และโรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 60 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต มีการให้นักเรียนฝึกทำขนมทาโกยากิ ภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือทำขนมได้จริงเพื่อรับประทาน ในการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์ได้ทำกิจกรรมส้มตำเด็กท่าทรายขึ้น ในปีการศึกษา 2568 เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และตำส้มตำขายเองได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษาจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายใน ภายนอก ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาที่สอดคล้องผลลัพธ์กับผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดนโยบายทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการ สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากร และส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ในวิชาชีพอยู่เสมอ มีการจัดการความเสี่ยงความปลอดภัย และคุ้มครองผู้เรียน สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนในการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมเรียนรู้ที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ สมต่อการเรียนรู้ สนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ สุขลักษณะ มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ สถานศึกษามีการพิจารณาและการคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อให้การช่วยเหลือ สังเกต และบันทึกลักษณะพัฒนาการหรือพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครอง เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสพัฒนาการอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษา มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาออกแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษา และท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่าง ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน และส่งเสริมสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตร เพื่อให้เป็นปัจจุบัน จัดกิจกรรมบูรณาการการส่งเสริม เจตคติที่ดี ตามความถนัดและความสามารถของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนวัดท่าทรายพิมพานุสรณ์ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน